พี่น้องจ้าวันนี้ข้ามฝั่งมาเก็บเห็ดเด้อเอาไปน้ำกันค่ะ ไปไปไปค่ะ ลุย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 นี่พี่น้องตุ้มตูมอยู่ นี่นี่โอ้ยเก็บมวนเก็บมวนหลายคักโอ้ยพี่น้องจ้าหลายคักเห็ดปารีสนี่บ่แม่นถูกเด้อพี่น้องเด้อไปซื้ออยู่น้ำมักอันอยู่น้ำเอียงก็หน้าห้างในห้างก็โอ้ยขีดละเท่าใดพี่ลุงขีดละสามแฝงเนาะขีดละเป็นร้อยพุ่นเด้อพี่น้องเก็บกินดีกว่าค่ะเท่านี้จักหน่อยอันดอกนี่เก็บเก็บพี่ลุงเก็บ
โอ้พานี่มานี่มานี่มานี่
โอ้ย
นี่นี่
โอ้ยตะมุติมิ
อันนี้ยัง อันนี้ยังได้แต่ว่าม้ามันเหยียบเออ
ได้อยู่แต่ว่าม้ามเหยียบเออ พุ่นน่ะเออเก็บเก็บพี่ลุงเก็บโอ้ยอันเก็บเพชรกับเห็บย่านพี่น้องนี่
ม้ามันไม่ค่อยปก
มามามันมามันมาแล้ว
มันไม่ค่อยปกมัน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 กวน
เออมามันกวนพี่น้องเบิ่งมันเห็น <laughs> หมามาหา
อันนี้ลามาก่อน
เออลาลามา
ดูไปไอไปแล้วนะ
ปะปะปะค่อยกระยานมาคือกัน <laughs> ไปไปออกออกโอ้ยนี่กระดอกนึงงามงามพุ่นน่ะเฮ็ดปารีสเฮ็ดปารีสพี่น้อง
ไล่เลยเฟร
อือเออมันเพิ่งเกิดเออสวยงามเลย
อืมสวยงาม มีขาเลย
อืมโอเค สวยเลยอืมยังอ่อนๆอยู่
ดูกว่า
ไม่ดอกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บมวนแท้ข่อยมานี่นี่พี่น้องนี่ดอกงามๆพี่น้องชอบปิญองปารีสเบิ่งแต่ว่ามันเฒ่าแล้วนี่นี่พี่น้องเฒ่าแล้วงามค่ะนี่มีอันนึงเอ้าข่อยเอาถุงมือไว้ใส่บัดตานี่โอ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องนี่อีกดอกนึงพี่น้องตะปอแตะแปะโอ้ยข่อยเอาถุงมือไว้ใส่บัดตานี่พี่น้องนี่งามค่ะค่ะตุมูติมิพี่น้องนี่นี่อันนั้นอันนึงเฮ้ยนี่โอ้โนมีแมงวันตอมตามันเยอะเลยอ่ะ
โฮลิเวต ธรรมดาเขาจะใส่หน้ากากด้วยอ่ะ
Adieu, bourricot.
เออโอ้ยแมงวันตอมตานางเสนอตัว
ระวังสายไฟนะจ๊ะ
เออ เออสายไฟโอ้ยไฟเกาะหนู
Non, non, ça, ça, ça.
มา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 โอ้ยตั้งสารแท้แมงวันเต็มตาเลยเสนอตัว
ไอ้รู้สึกว่า
มามาเก็บเห็ดนะตัวตัวอย่าไล่มัวนะรู้ไหมเออโอ้ยเป็นตาหักแท้
Belles oreilles, hein.
เออตัวสวยเนาะ
ว่า มอง
Joli hein.
Mhm.
Les yeux.
เออ ça me fait mal ça fait mal au cœur pour les yeux là มี แมลงวันตอมตามันปะปะปะโอ้ยตัวนั้นตัวเล็กๆน่ารักเนาะตัวนี้ตัว
Les mouches.
On va pas où?
ปะมามามา
Ah, lui, il veut se faire caresser, lui.
Et après, on rentre à la maison.
โอ้โปปะ
แล้วก็ไป ramasser
โอ้ยเธอ น่าสงสารเธอเนาะมันเป็นตัวลาหรือตัวม้านี่พี่
ลา
ลาเหรอคะ
Lui, il veut des câlins.
โอ้ย กอดไม่ได้ลูกกอดไม่ได้อะอยู่อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมดไปเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวมาโอเค บ๊ายบาย เออ พี่น้องเบิ่งเห็ดค่ะ เห็ดปารีสเนาะเห็ดชองปิญองปารีสนั่นนะเขาเอิ่น พี่น้องได้หลายเติบอยู่ได้พอถ้วยได้พอพัดอยู่นี่พี่น้อง ไปเก็บหมากไม้ต่อบัดตานี่ พี่น้องจ้า เขาไปดูคักลุกแน่แท้ โอ้ย เฮียน้ำกับปานี่เก็บมือหนึ่งถ่ายรูปมือหนึ่ง อย่าบาสั่นบาซี่พี่น้อง ปวดพวกบักโม่บักแตงมันดกเออข่อยเก็บยากเลยพี่น้อง <laughs> ข่อยขั้นเอาบัดตานี่ เบิ่งค่ะพี่น้องกระป๋องข่อย ดกคักดกแน่ พุ่นน่ะเต็มพี่น้อง เอามาเก็บซอยกัน พี่น้อง ข่อยหลดอ่อนซ้อนพี่น้องเบิ่ง นี่ เป็น สุกเต็มเลยเนาะค่ะ เต็ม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  ฟังนี่เขาจะบ่เก็บจังไดบุ เอาเก็บไปเฮ็ดแย้มเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพุ่นน่ะ ว่าไม่ได้หน่อยขึ้นพุ่นน่ะ เต็มบักหลายหนึงพุ่นน่ะข้างเทิงแห้งหลายพี่น้องข้างเทิงข่อยเอาบ่ถึงดอกข่อยเอาแต่หม่องนี้ล่ะ พี่ เบิ่งค่ะ ว่าแม่นธรรมดา เอามาเก็บซอยกัน พี่น้อง เก็บไปเบิ่งหลายเทื่อหลายที่ล่ะแต่ว่ามันก็อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าก็สิเบื่อคลิปเก็บหมากใหม่ข่อยอยู่ดอกเก็บแต่บักแบล็คเบอร์รี่เพราะว่าเนาะ เอาเฮ็ดแนวใดๆพี่น้องมันขึ้นมาให้เก็บเอานั่นเฮียมือ พุ่นน่ะคุข่อยก็ได้ พี่น้องก็ได้เครื่องคุเลยเด้ เอาเก็บเก็บบัดตานี่ มันหลายมันหลวงเพราะโลกพังงานเนาะข่อยเสียดายดีกว่าให้มันโลนถิ่มพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเก็บไปเฮ็ดแย้มเนาะ อืม เก็บไปเฮ็ดแย้มพี่น้อง โตเพิ่งก็หลายได้พี่น้องอย่าต่อยข่อยเด้อเพิ่งเด้อ ข่อยก็ย่านอยู่แต่ว่าข่อยว่าออนซ่อนบักไม้ เพิ่งมันก็มากินหมักไม้หมักตอกคือเฮานี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินคือข่อยล่ะข่อยเก็บบ่เบิดดอกหน่วยใดมันนั่นเฒ่าๆแล้วข่อยก็สิเก็บอันทิ่มไว้ให้เพิ่งกิน ข่อยบ่เอาหลายดอกมื้อนี้ ข่อยเมื่อยเก็บบ่แม่นหยังดอกพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งพวกเจ้าเบิ่ง เต็มค่ะ มันหลุดปลายพระโลภพระงานปฏิโทปฏิทังกะละมังคุเบิ่งในพี่น้องหน่วยเพิ่น หน่วยบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องแต่ว่าหวานไผว่าบ่หวานพี่น้องหวานหวานทางนี้แห้งหวาน ฝรั่งเศสนี่หลายคักพี่น้องเบิ่ง เก็บจังได๋สิเบิดปัตตานีพี่น้องเบิ่ง สุกดำเป็นกำๆอยู่ เก็บไปเฮ็ดแยมเนาะพี่น้องเนาะมันหลายเนาะ กินกับบ่เบิดดอกพี่น้องสิ หลายคักโอ้ย ตาอ่อนซ่อนพุ่นน่ะ ว่าไม่ได้หน่อยพี่น้องพุ่นน่ะ ขึ้นไปแม่นเบิดเด้อนี่ เบิ่งฟังนี่อีกพี่น้อง คนละอ่อนซ่อนพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ หลายค่ะหลาย กำลังสิสุกกะหลายแดงๆกำๆอยู่ พี่น้องจ๋าบรรยากาศค่ำๆอากาศกำลังดีตอนทุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่งแดดยังอยู่ท้องฟ้าอยู่ทุ่มหนึ่งนี่ ค่ะมาดามแจ๋วกับย่างมาแตะผุนล่ะพี่น้อง หาเก็บอ่า บักผลไม้ป่าเนาะมื้อนี้ก็ได้บักแบล็คเบอร์รี่มาหลายเติบอยู่พี่น้อง เอามาเบิ่งน้ำกันเก็บหมองใดเนี่ย ตามมาค่ะ สิพี่น้อง เก็บเอาค่ะ มันหลายหลายเสียดาย คอยเก็บเอา เทละหน่วยสองหน่วย พ่อข่อยยามใดก็เก็บแต่บักแบล็คเบอร์รี่มันสิว่าเนาะ ก็ข่อยบ่มีเห็ดเก็บมันมันบ่ขึ้นเห็ดเนาะข่อยก็เก็บบักแบล็คเบอร์รี่ทาไปก่อนพี่น้องเนาะ ทางอื่นเขากินเห็ดจนเบื่อพี่น้องมาดามแจ๋วเขาได้มีเห็ดให้กินอยู่ เห็ดก็มีแต่เห็ดอันปารีสนั่นแหละพี่น้อง โอ้ ข่อยละเมื่อยน้ำข่อยอยู่ ย่างหาเห็ดจนเมื่อยแต่ละมื้อ